การเมืองในช่วงนี้เนี่ยมันบางทีมันทุเรศนะบางเหตุการณ์เนี่ยยุบสภาก็ไม่ยุบเพื่อจะรอดูฤกษ์เนี่ย <laughs> มันยุบได้แล้วไงมันไม่ได้ติดอะไรนี่ถูกไหมฮะเนี่ยวันนี้คำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญก็ออกมาแล้ว
คือ
ไม่หรอกมันก็เป็นวิถีทางของพวก loser คนขี้แพ้ไงที่แบบทำทุกทางเพื่อให้ตัวเองต่ออายุของความเชื่อว่าตัวเองจะไม่แพ้ต่อไป
ครับ
แต่ทั้งหมดนี้เนี่ยคนที่เขาจะประสบความสำเร็จในการเลือกตั้งเขาจะไม่ต้องดิ้นรนทำอะไรที่มีในลักษณะนี้
อืม
นะคือคนที่เขามั่นใจในการต่อสู้ในการเลือกตั้งเขาไม่ต้องมาทำอะไรแบบนี้ไง
ครับ
แต่ถ้าคนที่ไม่มั่นใจคนที่รู้ว่าตัวเองแพ้แน่ก็จะต้องทำอะไรแบบนี้ไปเรื่อยๆ
ครับ
นะครับเดินสายไปตามที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆไปไหว้แล้วก็อ้างว่าไปดูงานนะค
อืมื
ออย่างนั้นพลเอกประยุทธ์หาเสียงไปเลยว่าผมเลือกผมเป็นนายกคราวหน้าผมจะเดินสายบูรณะเจดีย์ทั่วประเทศไทย
ครับ
นะคือปัญหาของพลเอกประยุทธ์คือณเวลาพรรคคุณในทีมเศรษฐกิจคุณยังไม่มีเลย
อืม
คุณเสนอหน้าจะมาเป็นผู้นำประเทศต่อเนี่ยพรรคคุณทีมเศรษฐกิจสักตัวยังไม่มีเลย
ครับ
แล้วคุณก็ลอยหน้าลอยตาว่ามีแต่เขาไม่ขอเปิดตัวมันมีทีมเศรษฐกิจบ้าที่ไหนครับอยากบริหารเศรษฐกิจแต่ไม่ขอเปิดตัว
อืม
คุณไปทำงานของคุณก่อนถ้าคุณอยากจะเป็นผู้นำประเทศเนี่ย
ครับ